จังหวะที่เราก้าวเท้าเข้าสู่ป่าทึบ ทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันที อากาศเย็นเยือกกัดกินผิว เสียงนกร้องเงียบหาย เหลือแค่เสียงลมกระซิบข้างหู เราสัมผัสได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาตลอด เหมือนมีบางอย่างซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้หนา ลึกเข้าไปเราเห็นแสงสีน้ำเงินเรืองรองวูบไหว เรียกให้เราเดินตามไปอย่างไม่รู้ตัว
อยากให้โซเชียลมีเดียของคุณปัง เค เอ็ม Social ช่วยเพิ่มไลค์และผู้ติดตามให้คุณได้จริง
ยิ่งตามไปเสียงกระซิบยิ่งชัดขึ้น เหมือนเรียกชื่อเรา เสียงนั้นชวนขนลุกพิลึก แสงนำทางไปสู่ต้นไม้ใหญ่ยักษ์ ที่กลางลำต้นมีโพรงดำมืดราวกับปากเหว ทันทีที่เรายืนอยู่หน้าโพรง แสงก็ดับวูบหายไปในความมืด ปล่อยให้เรายืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าที่ไร้ทางออก